มาเปล่าเอ้าจะพูดกับเขาไหมอยากดูหนูไหมเธอก็พูดกันเองว่าสิจะต้องให้เขียนไดล็อกตลอดเลยอ่ะพูดกันไป
แม่แม่อยากดูหนูไหมคะ
แม่ <laughs> แม่นี่ไปคำไปคำเริ่มต้นของตุ๊ก
ติดปากหนูแล้วค่ะ
ได้แม่แม่ก็ได้อ่ะ
ถ้าใครอยากดูหนูหน่อยคอมเมนต์ให้หนูกดหนึ่งให้หนูหน่อยนะคะ
อ่านหน่อย เออคนไปไหนหมดอ่ะอ๋อเราไม่ได้นัดไว้นะ
ใครเข้ามาแล้วอย่าลืมกดแชร์ให้หนูนะคะกดแชร์ให้หนูหน่อยนะคะ
ฝากกดติดตามช่องผมด้วย นะหนึ่งพันสามร้อยคน ไปไหนกันหมดล่ะ
พี่
เราไม่ได้นัดหรอ เร็วๆทุกคนรีบไปแชร์บอกตื่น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  ไหนดูสิเพราะว่าเขาจะมากันสักกี่คน เขาจะมากันกี่คน ก็เรากำหนดวันไว้แล้วละครับก็คือ <coughs> เรากำหนดวันไว้แล้วเงียบมาผิดเวลาค่ะไม่เป็นไรเรามาประชุมกันเราไม่ได้มาขายของ
สิบหกพฤศจิกา
เรามาประชุมกัน เราก็เลยอยากให้เห็นด้วย เออ ตกลงคอนเสิร์ตมีวันที่สิบหกเดี๋ยวเดือนตุลาหนูติดงานคิวเยอะไหม หนูติดธุระเยอะไหม
ตุลา ตุลาก็มีปิดเทอมสิบห้าวันด้วย
อ๋อเลยจากวันไหนถึงวันไหนพี่เอ๋จด
สิบวันไหนถึงวันไหนนะสิบ
เอ่อเริ่มปิดวันที่
เอาเธอเรียนเองแล้วเธอไม่รู้
เริ่มปิดวันที่สิบหกครับ
สิบสิบหก
ถึงถึงเมื่อไหร่คะ ปิดตั้งแต่สิบหกตุลาใช่ป่ะคะ
ใช่
ค่ะ
เปิดเทอมอีกทีเท่าไหร่
เรียนจริงปะเนี่ย
เรียนจริงครับ
ไปโรงเรียนหรือเปล่าถามจริงไม่รู้เรื่อง
ไปค่ะ
ไปครับ
อันนี้หนมน้องเอามาให้นะเนี่ย
ก็มี
พูดมาสิพูดเยอะๆเธอ
เพลงที่หนูร้องประจำอ่ะร้องเพลง
ถ้าเธอพูดช้าเนี่ย ถ้าเธอพูดช้าเดี๋ยว
หนูร้องประจำหลายเพลงค่ะแต่ว่าพอถึง
เพลงอะไรเพลงของ
พูดมาสิเธอพูดสักทีดิอ่ะ
ตอนนี้นึกไม่ออก
เพลงของพุ่มพวง
ใช่ค่ะ
อ่า
พูดชื่อเพลงพูดชื่อเพลง
เพลงของพุ่มพวง คนดังลืมหลังควาย
เอ อพูดมามานั่นแหละคือสาระ
แล้วก็ ไอ้
เข้าประเด็น
ตั๊กแตนยงโย่อย่างเงี้ยค่ะได้ไหม
มาตะกแตนผูกโบ
อ่าหนูไม่รู้จักชื่อ
คนดังลืมหลังควายอะไรอีก
แล้วก็มีอะไรอีก
มาเธอพูดของเธอเธอไม่ต้องไปถามของเธอ
เต้นไม่เป็น
ไม่เต้นมันสอนให้ได้ไม่ยากหรอก
แต่ ได้ครับ
แต่ว่าปัญหาคือเพลงไงเนาะไม่เห็นต้องถ้าเมดเล่มันเป็นเพลงลูกทุ่งหรือดีไหมหรือเป็นเพลงลูกกรุงลูกทุ่งดีกว่านะเด็กใหม่ๆแล้วเดี๋ยวค่อยไปสอดเพลงไทยสากลช่วงกลางๆ
ค่ะ อืม ค่ะ
เหมือนคอนเสิร์ตพี่ฟ้าช่วงแรกๆอ่ะ
ค่ะ
ครับ
ต้องนำทางด้วยลูกทุ่งก่อน อ่าลูกทุ่งมีเพลงสนุกสนุกในใจไหม
ก็มี
พูดมาสิพูดเยอะๆเธอ
เพลงที่หนูร้องประจำอ่ะร้องเพลง
ถ้าเธอพูดช้าเนี่ย ถ้าเธอพูดช้าเดี๋ยว
หนูร้องประจำหลายเพลงค่ะแต่ว่าพอถึงตอนนี้นึกไม่ออก
พูดมาสิเธอพูดสักทีดิ